สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับพวกเรามงคลหกเก้าวันนี้มีทางบ้านส่งพัสดุ มานะครับ คือพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะแล้วก็เกจิอาจารย์ทั่วประเทศ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะมีพระอะไรบ้างเพราะเราก็ลืมหมดแล้วว่าเราเช่าอะไรมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยวันนี้เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้น้องแกะให้
อ่ะเริ่มแกะโอ้แพ็คมาค่อนข้าง
แล้วมาค่อนข้างดีเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะมาดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
แกะเฟรมเลยได้ เดี๋ยวดูกันนะครับ ต้องบอกว่าเราอะคัตเตอร์อะ เราลืม เราต้องใช้อะไรที่ อ่าแพ็คมาดีเลย อย่างนี้
แพ็คมาดีนะ
ถือว่าดีเลยครับนี่คือตัวอย่างที่ดีนะในการแพ็ควัตถุมงคลนะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงหรือเนื้อ เหรียญเนี่ย หรือเนื้อโลหะเนี่ย ต้องแบบนี้นะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ การการชำรุดนะครับ เพราะว่าถ้าชำรุดมาเนี่ย เรามีคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานอยู่แล้ว เราไม่ได้รับเช่ากันพระก็เลยพระจะเสียหายแล้วก็ไม่มีมูลค่าเลยนะ นี่ต้องบอกแจ้งกัน แบบให้เข้าใจนะครับ เพราะว่าพระจะมีมูลค่าได้ก็ต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
อ่ะ แกะกล่องใหญ่เลยไหมไฮไลท์เลยไหมอ่ากล่องนี้นะฮะ
อ่า แกะเลย กล่องนี้เป็น เหรียญ อ่า เหรียญไข่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะ เหรียญพันยศปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ อันนี้จะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ ให้ดูนะแป๊บนึงนะ ไม่โฟกัสเลยนะอ่ะ นี้เป็นเหรียญแท้ดูง่ายเลย ตาเปล่าเลยดีกว่า โอเคนะครับ เหรียญนี้แท้นะครับ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวโอนตังให้เจ้าของเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ เหรียญแรกรายการแรก ลืมเลยโหนี่กล่องใหญ่เลยไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะ ผมขออนุญาตดูนะ ไปพร้อมๆกันนะพี่พี่ นี่ตัดเลยตัดก็บางทีเราก็ต้องระวังด้วยนะครับ เราดูก่อนว่าข้างในเนี่ยเขาแพ็คมาแบบไหน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไปตัดแล้วไปโดนซองแบบเป็นพระผงเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับอะไรอย่างเงี้ยผมรู้แล้วว่าเป็นพระเป็นกล่อง เป็นกล่องเหล็ก เนี่ยดูง่าย เนี่ยอ๋อ
อ้าวพระ
โอเคนี่เป็นพระชุดปีสี่แปดรุ่นรุ่นซับลุ่งโลด
อ๋อ ปีสามห้า
ปีสามสี่
สามสี่
นะครับ อันนั้นเป็น
อ๋อพระอยู่ในนี้โอเค
อ๋อพระอยู่ในนี้โอเคนี่พระเรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้เป็นพระรุ่นใหม่นะแต่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะหายากนะเป็นพระชุดอย่างเงี้ย
พระชุดนี้ก็รับเช่านะครับ
อย่างนี้รับเช่าเหมือนกันนะครับอ่าอย่างนี้ก็เป็นพระแท้นะครับ ดูง่ายเลยนะครับ มาพร้อมกล่องนี้ก็เดี๋ยวรอรับเงินได้เลยนะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อน นะครับ ปีสามสี่
กล่องนึง
รุ่นเพชร รุ่นซับรุ่งโรจน์อ่ะอีกกล่องหนึ่งนะครับ มาจากไหนเนี่ย มาจาก ไหนไม่รู้นะครับ มาจากไหนไม่รู้ เรียวๆนะ อยากจะตัดเฉยๆอยากจะนี่เฉยๆก็เลย มาให้ดูว่าทางบ้านมีส่งมาให้เราเหมือนกันนะ บางที
อ่า
เรามาดูพร้อมกันนะครับ โอ้แพ็คมากล่องดีมาก
ครับผม โอ้โห
โอเคเลยนะครับ เป็นพระรูปเหมือนเตารีดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สาม เป็นบล็อกแตกสองข้างนะ เป็นบล็อกแตกสองข้างนะโอเคเลย ถือว่าพาเรียบร้อยเลยนะครับแบบนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับแท้ตาเปล่าเลย
อ่าได้เดี๋ยวไปรับตังค์เลย
โอเคครับเดี๋ยว รับเงินได้เลยนะครับขอบพระคุณครับอ่ารายการต่อไป
อ่า ครับรายการต่อไปรู้แล้วสวยเลยตรงนี้
ตรงนี้ใหญ่มากเลยนะใหญ่มาก ใหญ่มากอ่ะโอ้ยอ๋อนี่เป็นเทปครับ
โอ้ ย โอ้โห
นี่เป็นของ rare item อีกหนึ่งอย่างนะครับเป็นเทปของหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนี่เดิมๆซีนเดิมๆเลยพี่ ว้าวอันนี้อันนี้เป็นของสะสมของผม <laughs> อันนี้ถือว่าหายากนะครับอันนี้เป็น
เฮ้ยถือว่าหายากมากเลยนะฮะ เทปพระธรรมเทศนา
ใช่พระธรรมเทศนาพระราชสังวราพิมลเถระนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี
อ่า
อย่างนี้ผมก็รับเช่านะแต่อย่างเงี้ยผมจะไม่ขายเพราะว่าผมจะเก็บไว้
เพราะว่าหายากนะฮะ
เป็นของหายากนะครับ
มากๆเลยเทปคาเซ็ตอย่างนี้
อ่า เทปอย่างนี้หายากนะครับแต่ว่าไปหาฟังได้ใน
หายาก
YouTube มีแต่ว่าถ้าจะฟังแบบต้นฉบับเนี้ยผมว่าคลาสสิกกว่านะคลาสสิกกว่า โอเคเทปสองสองอันนะครับ
อ่ะมา ผมไปอีกหนึ่งกล่องนะฮะ
เอาไปนะครับอีกหนึ่งกล่อง มาจากนนทบุรี
อ่านนท์ก็มีนะฮะ
นนทบุรีนะครับ อันนี้แพ็คมาไม่ค่อยจะ อันนี้เท่าไหร่นะต้องบอกก่อนว่า
ต้องอ่าต้องบอก
แบบนี้ไม่ค่อยดีนะพี่
อันตรายอันตราย
อันตรายอันตราย
ค่อนข้างอันตราย
อย่างพวกผมเนี่ยถ่ายคลิปพวกผมไม่อันตรายกับผมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าพระเกิดชำรุดหรืออะไรเนี่ยไม่ตามรูป ขึ้นมาเนี่ยจากการขนส่งก็ต้องไปจัดการกันเอาเองนะครับ
ก็ ครับผม
ไม่ได้เกี่ยวกับทางเราอยู่แล้ว เพราะนั้นเราต้องค่อยๆโอ้ย นี่เลยครับ โอ้โห
สี่ บล็อกอะไรครับอันนี้
เหรียญรุ่นสามนะครับกลมกลางบล็อกสี่อี โอ้โหเหรียญนี้แท้ดูง่ายตาเปล่าอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่า เหรียญอย่างนี้สวยแชมป์เลย เหรียญสวยแชมป์เลย
เดี๋ยวนี้ต้องให้ค่ากระดิ่งเลยอะสวยมากสวยมาก
โอ้โห นี่นี่ครับนี่ครับนะครับเดี๋ยวรอรับเงินได้เลยนะครับจังหวัดนนทบุรี
โอ้อันนี้ไม่ต้องส่องเลยเหรอ
ไม่ต้องส่อง
โอ้โห
นี่ดูง่ายเลยอย่างนี้ดูง่ายเลย
อ่าเหลือกล่องสุดท้ายนะฮะ
กล่องสุดท้ายนะเป็นกล่องใหญ่
มาขออนุญาตนะฮะ
อ่ามาจาก มาจากภาษีเจริญกรุงเทพมหานครผมมีแต่กรุงเทพนะ
อีกแล้ว
ไม่มีต่างจังหวัดบ้างเลยนะ <laughs> อย่างกล่องสุ่มนะครับนี่แพ็คมาค่อนข้างดีเลยแล้วก็มีกล่องหนึ่งแกะเลย นะครับแกะได้เลย
อ๋อในนี้ก็จะมีกล่อง
อีกกล่องหนึ่งมีกล่องใบเล็กหนึ่งใบ
ใบเล็กอีกหนึ่งใบนะฮะ
เอ๊ะมีอีกเนี่ยอ่ะมาดูนี้ก่อน แกะก่อนในนี้มี ครับเยอะเลย อันนี้มาจัดมาแบบชุดใหญ่นะชุดใหญ่ไฟกะพริบ มีอะไรบ้างว้าวนี่เลยนะครับ เป็นเหรียญ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดวัดพระธาตุสบฝางนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับจำนวนการจัดสร้างเนี่ยสองหมื่นองค์นะครับ สองหมื่นองค์เท่านั้นนะครับ พร้อมทองนะอย่างนี้นะอืมอย่างนี้นี่มีราคานะครับมีราคาและอีกหนึ่งเหรียญครับ โอ้โอุ้ยตาเปล่าอีกแล้วนะครับเป็นเหรียญกลมกลางห้าอีนะครับ นะครับเหรียญรุ่นสามปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับฉลองอายุแปดสิบสามปีหลวงปู่นะครับ อย่างนี้บล็อกนิยมด้วยและทองหนาๆอย่างนี้นะครับอย่างนี้แพงแน่นอน อันนี้พี่เขาส่งมาสองเหรียญอย่างนี้ผมก็รับเช่านะครับ อย่างนี้ผมก็รับเช่านะครับ สวยด้วย อ่าอย่างนี้มีราคาอย่างนี้มีราคาอันนี้เจ้าเดียวเลยนะ แล้วก็มีนี้อีก
อย่างนี้ก็รับเช่านะฮะอ้าวโห
อย่างนี้เรารับเช่าหมด แล้วก็เป็นเหรียญโอ้ยซองเดิมเลย
ของเดิมหมูเกือบฉีกแล้ว
เหรียญ ทรงผนวดปีศูนย์แปดนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับออกวัดบวรนิเวศ อย่างนี้นะ อย่างนี้ก็
พื้นที่ใหญ่มากนะฮะ
ที่ใหญ่และแพงมากสมัยก่อนนี้เป็นหมื่นนะเหรียญหนึ่งนี่เป็นหมื่น แล้วก็เป็นเหรียญ โอ้โหนี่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 เหรียญเนื้อเงินครับ นั่งบัลลังก์ปีสามเก้า เหรียญเนื้อเงินนั่งบัลลังก์ปีสามเก้าสวยจัดเลยอย่างนี้วิ้งวิ้งเลย
อ่ะองค์นี้ให้กระดิ่งไปอีกหนึ่งกระดิ่งฮะ
อืม อ๋อนี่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 อีกหนึ่งองค์นะครับ อ่าอยู่ในกล่องโอเค นี่เป็นพระประธานนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ
ห้าพันองค์นะ
เนื้อ เนื้อเกสรสร้าง ห้าพัน องค์มีตะกรุดทุกองค์นะครับพร้อมทองอย่างนี้อ่ะ ก็วันนี้ได้มาประมาณนี้แล้วกันครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นเทปอันนี้คือสูตรคลาสสิกเลยนะนะนี่ อันนี้คือสูตรคลาสสิกเลยนะคือเทปพระธรรมเทศนาหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้เป็นของที่อยากได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเก็บ
ค่อนข้างหายาก
นะครับจะไม่ใจอ่อนด้วยเพราะว่าเดี๋ยวโดนพี่ๆดอยแน่นอน นะครับแบบนี้นะครับมีแบบนี้ส่งมาให้เราได้
อ่ะ
อ่า ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ พวกเรามงคลเก้าลาไปก่อนนะครับถ้าใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะก็อย่าลืมส่งมานะครับวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยไลฟ์สดทุกวันอังคารเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ